แสนสุขริมทะเลบางแสนชายหาดบางแสน
ก็ มัวๆเอา
ตอนนี้เราก็เตรียมออกตัวกับแดดที่ร้อนแรงมากนะคะตอนนี้ วันนี้มากับ เดอะแก๊ง Aprilia SR GT นี่ สีเขาแจ่มๆมากนะเลยนี่เอาน้ำเงินมาตัดนะคะ ก็เรามุ่งหน้าไปบางแสน มา
อ๋อ งั้นก็วิ่งไปชลบุรีก่อน
อ่ะ พี่นำเลย
หรือว่าหรือว่ามันตัดออกบางแสนไปเลยดีกว่า ตัดตัดออกเลี่ยงเมืองก่อนค่อยว่ากัน
ได้ ตอนนี้ก็ออกตัวจากปั๊มนะคะ แถวมอหัวเฉียวนะ ก็เรามุ่งหน้าไปบางแสน ขี่กับแกงมันจะมี feel แบบอุ้ยเหิมเหิมอะ
ทริปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยเพื่อนๆ คือ feel อยากรวมแก๊ง Aprilia SR GT สองร้อย นะคะ ก็เลยนัดกันบอกว่าเฮ้ยไปที่ใกล้ๆเนอะแบบบางส่งบางแสนอะไรก็ได้ คือไม่ได้ซีเรียสไปแล้วไปอีกก็ได้นะคะ ก็ไปหาอะไรกินกันแล้วก็ไปหาที่ถ่ายรูปนะคะ ทริปนี้มีแค่นี้เลย ความอยากขี่รถอยากเจอเพื่อนๆที่ขี่รถรุ่นเดียวกันค่ะ
โค้กน่าจะยิงไม่พอแล้วต้องกินต้องเบียร์ เอาดิเอาดิ
ไปเหยียบเข้าไปหน่อยก็ได้
ตอนนี้เราก็แวะอยู่ที่ร้านอะไรนะ แสนสุข แสนสุข
แสนสุข
จาน
ร้านอาหารแสนสุข ริมทะเลบาง
ก็
เอาผมจาน
แสนชายหาดบางแสนนะคะ
มัวๆเอา อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าไอ้ร้านที่เขาคิดว่าอร่อย
เออ คนเยอะมาก
อ๋ออันนี้คือสองอัน
ร้านที่คิดว่าอร่อยไปแล้วปิดหมด
คนละสี
อากาศก็ร้อน
อ๋อโอเคแต่ผมไม่รู้
แบบผมเนี่ย
อันนี้ได้สั่งในกลุ่มไหมมาแค่เนี้ย
เอามาดิ เอามา
กินกันอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยนะ ก็ปล่อยให้อากาศมันดีขึ้นหน่อย ออกตัวสักประมาณ สี่ห้า โมงนะ ก็เดินทางไปต่อเพื่อจะไม่ให้แสงหมด เพราะว่าอยากไปถ่ายรูปไง ก็เลยไปกันที่โซนสะพานใหม่ชลบุรีนะคะ โซนเลียบชายทะเลชลบุรีที่ขึ้นชื่อกันนั่นแหละ ที่เป็นจุดยอดฮิตแห่งใหม่ที่หลายๆคนมาจะต้องมานั่งแวะนั่งชิลนะคะ ก็เราไปที่นั่นเป็นจุดมุ่งหมายต่อไปค่ะ ทริปนี้จะบอกว่ามีกุ๊กเนี่ยกับพี่โอมอ่ะรู้จักกันมาก่อนแล้วนะคะ พี่โอมโมโตโมเมนต์นะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือเพื่อนๆใหม่หมดเลย มาทริปด้วยกันครั้งแรกนะ ต้องบอกว่าด้วยความที่เราขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกันอ่ะ เราจะคุยอะไรกันถูกคอแล้วก็สนิทกันไวมาก ก็คุยกันไปถึงแบบเอ้ย เดี๋ยวแบบจะต้องมีทริปต่อไปแล้วนะพวกเราอ่ะนะคะ รอบนี้ก็เจอกันนะมาจากกรุงเทพด้วยกันนะคะ
ลมแรงมาก
สี่คันนะ รวมกุ๊กแล้ว แล้วก็มาตามมาสมทบจากบางแสน แล้วก็พัทยาเนี่ย อีกสองลำนะ
ลมแรงไม่แรงอ่ะ
พี่ๆร่วมทริปก็จะมี
ติดอัตโนมัติ
พี่นอง พี่โดม พี่บอย แล้วก็น้องบอนนะ อันนี้ก็ทบทวนรายชื่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีโอกาสเราก็จะได้เจอกันอีกเรื่อยๆเลย
บ๊ายบาย
หลังจากนั่งชิลนะคะ ช่วงประมาณสองทุ่ม เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับ แล้วก็แยกย้ายกันนะ เพราะว่าพี่อีกคนนึงเนี่ยเขาจะต้องไปทำงานพรุ่งนี้เช้า ก็เลยอ่ะกลับพร้อมกันนะคะ ก็ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปดีๆนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เที่ยวอะไรกันเยอะ แต่ว่าเราได้เจอมิตรภาพใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการท่องเที่ยวรอบต่อไป ว่าจะมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวหรือรีวิวต่างๆนะคะ รอติดตามกันได้ในรีวิวต่อไป สวัสดีค่ะ